มาดูรถใหม่ป้ายแดงนะครับ Ford 2002 นะครับ เครื่อง 2002 พี่ที่ทำงานเพิ่งออกมาเมื่อวานครับใน แต่งแบบออฟโรดเลย ล้อขอบ 18 นะฮะ ยาง265 60 18 จะใส่สัก ขอบ 20 หรือ 22 เนี่ยเนาะ ออฟโรดอะ โก้เลย นี่ดูไฟหน้าครับ ดุดัน เครื่อง 2002 6 สปีด โอ้หลัง นี่ ด้านหลังมีโลบาร์ ครับ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ แต่เรามัน อีซูซุไง เราไม่ใช่สไตล์ฟอร์ด ก็อยู่ที่คนชอบอะครับ ล้อก็สวยนะ เอาไปลง ยางสัก 265 40 มะ จะสวยไม่สวยอะ นี่ แนวสปอร์ตครับ มาดูช่วงล่าง นี่ใหม่กริป ภายในไม่มีกุญแจเปิด ล็อก ดูภายใน นี่ครับ ดูภายในนี่ครับ ถ้าเป็น4ประตูเนี่ยจะสวยมากเลย ดาว10,000นะครับเนี่ย ดาว10,000ส่ง9,800มั้ง7 ปีอะ ดู ทำแบบฝากระโปรงนูนเหมือนเครื่องใหญ่อะ ไอ้เครื่องเล็ก ของไม่อยู่กุญแจไม่มีจะเปิดห้องเครื่องดูซะหน่อย นี่ฮะ กว้างมากเลยถ้าเป็น4ประตูนะแจ่มเลยเนี่ย โอเค คลิปนี้ก็ให้ดูเพียงแค่นี้ครับ รีวิวรถใหม่ป้ายแดง